ครับวันนี้ก็แก๊ปฟู้ดพาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะเปิดประเทศแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวที่สามเหลี่ยมทองคำเยอะมากๆนะครับ วันนี้ก็ มาเที่ยวนะครับ
มีฝั่งลาวอยู่ฝั่งนู้นเลย
ก็
นู่นค่ะฝั่งลาว
อันนี้ฝั่งไทย
ครับฝั่งลาวนะครับ
ที่จีนมาเช่าที่
ครับ
ฝั่งลาวตรงนี้นะคะ
บอกเป็นร้อยปีเลยอ่ะ
เช่าเป็นปีเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ
เข้าเป็นร้อยปีค่ะ
จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ขึ้นเป็นตึกใหญ่หมดแล้วนู่นนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเปิดแล้วก็คือยังมาเที่ยวได้ตรงนี้อยู่แต่ว่าฝั่งนู้นเขายังไม่เปิดยังปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาไปฉลองอีกทีนะคะนู่นนะคะตึกอาคารพาณิชย์ตึกใหญ่ ๆ
มีโรงพยาบาลมีคอนโด
เป็นโรงแรมเป็นคอนโดค่ะ
มีสนามบินละ
มีสนามบินด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะไปเที่ยวประเทศจีนนะคะ เราไม่ต้องไปไกลแล้ว เรามาลงแค่ตรงนี้ แล้วก็ข้ามเรือไปนะคะ แล้วก็ขึ้นเครื่องตรงนั้นไปได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
จุดนี้ก็ เป็นสามเหลี่ยมทองคำนะครับ
วันนี้จะมาถ่ายทำ
ก็ฝั่งนู้นก็เป็นลาวนะครับแล้วก็มีสนามบินด้วยนะครับ
presentation งานนะคะรอ mock up มันยังไม่จบ
เพื่อนๆก็มาเที่ยวได้นะครับ
ถ่ายไปด้วย
ช่วงนี้ก็จะเปิดประเทศแล้วนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ ก็จะมี ขายเสื้อผ้านะครับผมนี้ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ มาเที่ยวเชียงรายก็แวะมาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำนะครับเรือนี้ก็จะเป็นเรือยอชต์นะครับเรือแบบบุฟเฟ่นะครับ ที่ล่องตามแม่น้ำโขงนะครับ ก็รอรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ได้5 คน
ก็จะมีแบบ ล่องเรือนะครับ ขึ้นไปด้านเหนือใช่ไหมครับ ล่อง นู่นนะครับ ล่องไปนู่นติดพม่าเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ติดพม่าเลยครับ แล้วก็ล่องไป
รอบไปฝั่งลาวลงไปนู่น
ลงฝั่งลาวไปนู่นนะครับ ก็เที่ยวหนึ่ง500ใช่ไหมครับ500 บาทนะครับ เพื่อนๆก็
แต่ก่อนเที่ยวละพัน
มาเที่ยวนะครับ เมื่อก่อนเที่ยวละพันนะครับ ตอนนี้ก็ลดเหลือ500นะครับ สวยงามนะครับ ช่วงนี้ก็จะ เปิดประเทศแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาเที่ยวนะครับ
กันเลยไหมก็นั่นเลยที่เราใส่
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ มาเที่ยวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น พระบรมราชนะครับ พระยอดขุนพลนะครับ แล้วก็ พระตนลือโขงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีขายเสื้อผ้านะครับ ของสวยงามนะครับ
วันนั้นฉันสั่งกระโปรงมาตัวนึงมันย้วยมากเลยหนักมากเลยเป็นผ้าฝ้ายนะคะ
เออถ้ามัน หนักหนักก็ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อผ้าที่เบา
พระประธานองค์ใหญ่นะครับ เพื่อนมาก็มากราบนมัสการนะครับ
เป็นก้อนปะ
จะเป็นฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ตึกนั้นนะครับ ก็จะเป็น ตึกคาสิโนนะครับ ก็จะมีโรงพยาบาลด้วยนะครับ แล้วก็ มี ห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างสนามบินอยู่นะครับ เราก็ สามารถที่จะ นั่งเครื่องลงฝั่งนู้นได้นะสบายสบายเลยนะครับ เพื่อนก็มาเที่ยวนะครับ ครับผมบ๊ายบายครับ ครับตอนนี้ก็ตลาด แม่สายนะครับ ตลาดเย็นนี่ตอนนี้ประชาชนคึกคักมากนะครับเพราะช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดประเทศแล้วนะครับ เพื่อนก็สามารถไปเที่ยว ตลาดแม่สายได้นะครับ ครับผม อันนี้